เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และสิ่งที่ผู้ว่ากทมป้ายแดงใหม่แกะกล่อง
ครับ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ทำก็คือไปเฝ้าดูเลยค่ะ
อื้อฮือ
ฝนหนักหลายจุดเลยนะในกรุงเทพนี่ค่ะ ท่านไปที่ไหน ท่านไปที่สำนักระบายน้ำตอนสี่ทุ่ม
อ๋อ สี่ทุ่ม
ตอนสี่ทุ่ม
ฝนเพิ่งจะหยุดตกไปแป๊บเดียวเองมั้งครับเมื่อคืน่น่ะ
ใช เอาจริงๆก็คือนอกเวลาราชการแล้วนะคะสี่ทุ่มนะ
อาใช่
คือก็มีทางด้านของผอ.และเจ้าหน้าที่ก็มาต้อนรับนี่แล้วก็เปิดจอเรดาร์ตรวจปริมาณน้ำฝนกัน เมื่อวานนี้ก็ยังไม่พบพื้นที่ไหนนะคะ ที่มีน้ำท่วมขังหรือว่าได้รับผลกระทบแต่อย่างใดค่ะ แต่คุณผู้ชมมันมีอยู่จังหวะหนึ่ง
อืม
ที่เป็นการพูดคุยกันระหว่างผู้ว่าชัชชาติกับท่านผอ.ผู้ว่าชัชชาติถึงกับตกใจเลยนะ พอผอ.อธิบายให้ฟังว่าเออคือถ้าพูดถึงกทมเนี่ยมีคลองอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คลอง
อาเยอะนะครับ
การขุดลอกคูคลองนี่สำคัญเนาะเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้น้ำท่วมขัง
อา ใช่
งบตอนปีหกห้าที่ได้มารายงานแบบนี้ งบปีหกห้าที่ได้มา เชื่อไหมคะ ขุดลอกได้แค่สองคลอง
อุ๊ย ไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมครับ?
ไม่ได้ฟังผิดค่ะสองคลองจาก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คลอง
อื้อฮือ
ไม่ใช่แค่พี่คิงตกใจ คุณชัชชาติไม่แพ้กันดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
เอ๊ะแต่ของอะไรพวกลอกท่อลอกคลองกันทั้งหมด
เราลอกท่อเนี่ยครับก็คือทุกปีเนี่ยเราก็จะมีการลอกท่ออย่างปีที่แล้วนี่คลองเนี่ยนะครับงบปีหกห้าปีนี้เราได้แค่สองคลอง
อ้าวจริงดิ
จริงนะแล้วก็
จากพันหกจากกี่คลองเนี่ย
พันเก้าร้อยแปดสิบคลองที่เราสำรวจใหม่
พันเก้าร้อยสิบคลอง
กับพันเก้าร้อยแปดสิบคลองนะ
ทำได้แค่สองคลอง
คือและปีหกห้าเนี่ยเราได้สองและได้งบเพิ่มเติมอีกหก
เอ้อันนี้ตลกหรือเรื่องจริงเนี่ย
เรื่องจริงนะ
พันเก้าร้อยแปดสิบคลองลอกได้สองคลอง
โอ้โฮ จังหวะท่านผู้ว่าชัชชาติ ก็คือไม่อยากจะเชื่อ ตอนแรกคือจริงดิ อะพอบอกว่าจริงแล้ว
จริงดิ
เฮ้ย นี่เรื่องตลกหรือเรื่องจริงเนี่ย ย้ำอีกนะ
จริงเออโอ้โหนึกว่าเป็นแบบจังหวะซิทคอมเลย
ยิ้มแห้งเลยครับ อืม
พี่คิงเนี่ยค่ะโต้ตอบกันไปมาจะกี่คลองนะเอาใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คลอง แล้วทำได้แค่สองคลองเนี่ยนะท่านชัชชาติก็ถามท่านผอ.ก็ตอบใช่ครับปีหกห้าได้สองคลอง
โอ้โฮ แล้วอีก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คลอง ทำไมยังไม่ลอกครับเนี่ย
นั่นน่ะสิคะเอออะ หัวจะปวดภาษาวัยรุ่นบอกแบบนี้
โอ้โฮตาย ๆ ๆ ๆ
อ่าแต่ว่าท่านผอ.ท่านก็บอกต่อแบบนี้ว่าเอาเดี๋ยวปีนี้เนี่ยเห็นว่างบจะมาเพิ่มเออเอาฟังประโยคนี้เหมือนจะใจชื้นมาเพิ่มเท่าไหร่
ครับ เออมีงบ
คนอ่านหมด
มาเพิ่ม
อ้าวเวน
สิบคลอง
นึกว่าออโต้เนี่ย
อ๋อจะลอกเพิ่มได้อีกสิบคลอง
สิบคลองก็รวมเป็นสิบสองถูกไหมคะสิบสองจุด
อ้าว ถ้าลอกได้ สิบสอง คลองจาก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อีก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คลอง เมื่อไหร่จะลอกได้ครบครับเนี่ย น้ำจะท่วมอีกไหมครับเนี่ย เออ มันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย
สิคะ นั่นน่ะสิเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าเรื่องเดิมเลยอะงบประมาณเนาะคะเรื่องนี้ฝากท่านผู้ว่าชัชชาติหน่อยแต่เมื่อวานนี้สิ่งที่ท่านแนะนำได้เบื้องต้นก่อนท่านบอกว่าอย่างนั้นขอให้เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของจุดนี้เนี่ยแหละศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมให้ดีขึ้น
ครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างการพัฒนาระบบการคาดการณ์ฝนแบบนี้พยากรณ์ล่วงหน้าให้แม่นยำ
การสั่งการ
การเพิ่มอุปกรณ์วัดระดับน้ำในคลอง
จุดเท่านั้นใช่ไหม
หรือว่าบนพื้นถนน
ยังมาสั่งการไม่ได้จะต้องโทรศัพท์ไปบอกให้เจ้าที่
รวมถึงติดตามสถานีสูบน้ำด้วย
ตรวจ หรือไม่ข้อมูลที่ย้อนกลับมาเช่นปั๊มไหนทำงานไม่ทำงานก็ยัง
นี่นะคะเมื่อวานนี้ทำงานอย่างหนักหลายคนก็ดูไลฟ์ท่านไปด้วยแล้วก็แซวเหมือน
ครับ
มีไม่ครบทั้งหมด
กันว่าอุ้ยท่านชัชชาตินอนตอนไหน
อาจจะมีเฉพาะจุดใหญ่ๆเช่นอุโมงค์ระบาย
อืม
คุณผู้ชมเพราะว่าหลังจากที่เมื่อคืน
น้ำ บางทีเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ปั๊มตรงนี้เดินไม่เดิน
เกาะติดอยู่เรื่องน้ำปรากฏว่าช่วงเช้าไปต่อเลยค่ะผู้ว่าชัชชาติลงพื้นที่ไปที่หอศิลป์กรุงเทพมหานคร
แล้วบางทีต้องพึ่งคนที่หน้างานเยอะ
นี่เห็นสีรุ้งแบบนี้นี่คือสีสัญลักษณ์ของงาน Pride Month สองพันยี่สิบสอง
ครับ
ของกลุ่ม LGBTQ นะคะเป็นการประกาศเจตนารมณ์ให้กรุงเทพเป็นเมืองแห่งความแตกต่างหลากหลายอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจนะคะนี่แหละค่ะก็จัดงานขึ้นไม่เลือกปฏิบัติทุกอย่างต้องเสรีและเท่าเทียม
คนชื่นชมนะฮะบอกว่าคือเป็นตัวอย่างของผู้ว่าที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปที่งานใหญ่โตมีพิธีรีตองเยอะแยะ
ค่ะ
คนจำนวนไม่มากแต่ท่านให้ความสำคัญกับคอนเซปต์และท่านทำการบ้านด้วยนะท่าน
อืม
พูดเนี่ยโดยเข้าใจคอนเซปต์ว่างานนี้จัดขึ้นจัดขึ้นเพราะอะไรมีที่มาที่ไปยังไงและบางช่วงท่านก็เลยบอกว่าขอบคุณมากสำหรับความห่วงใยที่บอกว่าผมพักผ่อนไม่เพียงพอ
ค่ะ
<laughs> ผมมีเวลาพักผ่อนเพียงพอช่วงระหว่างวันบางทีระหว่างวันกลางวันก็แอบงีบบ้างไม่ต้องเป็นห่วงยังมีแรงทำงานได้อีกเยอะแล้วท่านพูดยังไงไหมจอยคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
เจ็ดวันน่ะถ้าเกิดว่าหยุดเสาร์อาทิตย์อ่ะมันหายไปแล้วนะสองวันแล้วท่านมีเวลาแค่สี่ปีในการทำหน้าที่ผู้ว่ากทมดังนั้นสองวันที่เป็นวันพักก็มีความหมายท่านเลยแบบอยากทำงานอย่าง
อา
non stop เนี่ย
โอ้โฮ
ผู้ว่ายุคใหม่ฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะ
ส่งกำลังใจหลายคนก็เป็นห่วงละกันอยากให้ท่านดูแลสุขภาพด้วยหลังจากงานนี้ที่หอศิลป์ยังไม่หมดค่ะภารกิจวันนี้มีอีก
ครับ เอาไปอีกเหรอฮะ โอ้โห
ไปต่อนะคะที่สวนศิลาฤกษ์ใต้สะพานภูมิพลจุดนี้เขาทำอะไรล่ะเนี่ยจุดนี้เขาเป็นโครงการก่อสร้างบ่อพักท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดิน พูดง่ายๆก็คือว่าจะมีการนำสายไฟฟ้าจากที่เราเห็นน่ะมันพลุงพลังอ่ะเอาลงใต้ดินนี่ให้มันเรียบร้อยไปเลยนะคะเป็นโครงการของการไฟฟ้านครหลวงเส้นพระรามสามนะท่านผู้ว่าชัชชาติก็สั่งการเจ้าหน้าที่บอกว่าทำให้ฝาบ่อให้มันเรียบนะให้มันเสมอกับผิวจราจรมากขึ้นเออเป็นจุดที่ละเอียดนะ
ครับ ครับ
จุดที่เล็กน้อยแต่ละเอียดและสำคัญเพื่อให้ชาวบ้านจะได้สัญจรเส้นทางนี้ปลอดภัยนั่นเองค่ะ
หลายภารกิจหน่อยนะครับท่านเป็นกำลังใจให้นะฮะ
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้